มาพี่น้องเอ้ยเนาะเปิดภาพมาบัดนี้ก็ ค่ำมืดตื่นตาคือเก่าเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเห็นห้องแถวแบบนี้สีขาวๆแบบนี้ บรรยากาศมืดๆแบบนี้พี่น้องเอ้ย เป็นไปไผบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ นอกจากสาวนุ่นเฮาพี่น้องเอ้ย คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะอ้าวก่อนอื่นก็ต้องขอกราบสบายดี และสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนเนาะ อ่าบ่ว่าสิอยู่ในและก็ต่างประเทศพี่น้องเอ้ยก็ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องบ่าวเตียงทองบ้านนาคือเก่าเนาะพี่น้องอ่ามื้อนี้บ่าวเตียงก็ได้หวนลงมาหา ทางสาวนุ่นเฮาคือเก่าพี่น้องเอ้ยมีผู้ใหญ่ใจดีอยู่ทางฝั่งไทยเนาะพี่น้องเนาะ ฝากเงินมาให้อ่า สองพัน บาทพี่น้องเอ้ย เอาไว้ให้เราไว้ไปรักษาตัวเราคือเก่าว่าซั่นพอได้ ต่ออันน่ะอายุไปอีกพี่น้องเอ้ย อ่า ถ้าว่าเงินมันเบิดเราก็สิได้กลับบ้านหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ นะก็ ถือว่าอ่ายืดอายุที่ว่าอันการไปนวดของเราหั่นแหละไปต่ออีกเนาะ สองพัน บาทเนี่ยก็จะได้ไปนวดอยู่สี่เทื่อพี่น้องเอ้ย อ่าเพราะว่าเทื่อหนึ่งห้าร้อย บาทเนาะในการนวดของเราแต่ละเทื่อพี่น้องเอ้ย เอาละเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปลงไปหาเล่านำกันบาดนี้อู้ดูเงียบๆประตูไว้อยู่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะคือสิทันได้นอนดอกพี่น้องเนาะไปไปหาเล่านำกันเนาะพี่น้องเนาะ มาพี่น้องอย่ามาฮอดเลยมีหยังละบาดนี่
ขี้เข็บตัวบักใหญ่
เอ้า พี่น้องเอ้ย ขี้เข็บ
โดย
ปาดโธ่ สบายดีชะนุ่น
โดยสบายดีเจ้า
โดยพี่น้องเอ้ย โอ้ยมาเซอร์ไพรส์กันมื้อนี้เนาะ พี่น้องเอ้ย อ่า ตกใจเบิด ตกไงพี่น้องเอ้ย อ่า ก็มันตอดนี่ก็ก้อยอยากสิเว้า พี่น้องเอ้ยมันเป็นอันนี้เนาะมันเป็นแบบนี้พี่น้องเอ้ย มันหก นี่ เออมันเป็นนี่ป่ากงป่ากล้วย พี่น้องเอ้ยเออมันหกมันเหือ อ่า ดีบ่ดีมีงูเหลือมพุ่นจัก <laughs> บอกให้สาวนุ่นย่านอีกเลย
ฉะนั้นของน้ำเนี่ย
<laughs> โดยเป็นคลองน้ำบ่มีดอกอยู่ลาวเฮา อ่าพี่น้องเอ้ย
บ่มีหยัง
ฮะ บ่มีงูเหลือมหั้นแหละ
เอ้า
อืม มันบ่ทันคนได้สาวนุ่นเด้
บ่
มันมีบ่ได้ดอกอืม
คนเอาไปกินนะ
บุกไว้บ่เหลือ ถ้าอยู่ฝั่งไทยน่ะหลายเด้พี่น้องเอ้ย อ่าเพราะว่าเพิ่นจับแล้วเพิ่นสิไปปล่อยเนาะ อ่าเพิ่นไปปล่อยพี่น้องเอ้ย แต่คิดเบิ่งอันขนาดอ่าเว้าขอโทษนำพี่น้องเอ้ยตัวเงินตัวทองแม่นบ่ล่ะ
โดย
อยู่พุ่นหลายเด้อ อยู่ในคลองอีหยังโตนอ้วอ้วอยู่
โดย
อยู่บ้านเฮามีบ่จักตัวหนึ่ง บ่เหลือ
มีแต่แล่น
มี เล่นกันเลย
แล่นก็ยังสิดับแล้ว
โว้ยไปเห็นทหารก็เล่นวิ่งจุกตูดไปพี่น้องเอ้ย
เพิ่นไทบ้านเราคนลาวไปเฮ็ดงานอยู่แถวไร่หญ้าแถวตัวเงินตัวทองหลายเขาเจ้ายังกิน
กินคือกันบ่ป
กิน
อ อ่าๆๆๆพี่น้องเอ้ย อ่าอยู่บ้านเฮานี่เห็นหยังบ่ได้ ผ่านตาบ่ได้ใส่อย่างเดียวพี่น้องเอ้ยดับเบิดบ่มี
สิเก็บแมงงอดกินหมด
เออ กินเบิดอันนี้ก็อิหยังแมงงอดแมงเง่าอันนั้นเพิ่นเก็บขายได้เดี๋ยวนี้หั่นน่ะ โลละห้าหกร้อยบาทพู้น แต่มันได้หลาย บ่เหลือพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็บ่บ่เตียงเห็นเอ่อใน ในช่อง YouTube หนึ่งอยู่เพิ่นไปถ่ายเนาะพี่น้องเนาะ ขอเอ่ยชื่อเพิ่นกับช่องพี่เอิร์ธสดชื่นนะพี่น้องเอ้ย เพิ่นไปถ่ายว่าตะขาบนี่เพิ่นเลี้ยงขาย
โอ้
อ่า
เป็นตาย้านเนาะ
เพิ่นจับขายนำพร้อมได้ อ่าพี่น้องเอ้ย
อ้าวมันบ่ตอดบ่
ฮะ
มันบ่ตอด
จักแล้วเพิ่นก็มีแนวหนีบเอาแหละขายจักเพิ่นเอาไปเฮ็ดหยังบุ พี่น้องเอ้ยเลี้ยงว่าเป็นเงินเป็นทองเบิดเดี๋ยวนี้เนาะพี่น้องเนาะ อ่านั่นบ่ได้ลืม อ่าขออนุญาตเด้อสนุนเด้อหนีบไมค์ก่อนพี่น้องเอ้ย อ่าหนีบไมค์ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะเออ บ่อยากได้ยิน กินข้าวแล้วบ่มื้อนี้
บ่กิน
บ่กินข้าวแลงคือเก่า
โดย
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
มื้อวานนี้กินอยู่
อืม บ่เตียงก็บ่ได้ซื้อมาแล้วเพราะว่าเราว่าบ่ได้
กินเป็นบางมื้อ
บ่ได้เอา
มื้อนี้บ่บ่กินนะเพราะว่ากินหว่าง
อ่า
ค่ำค่ำนี่
โดย
กินหว่างบ่ายสอง
ซื้อตะไคร้มาไว้ให้ อ่าอยู่ในรถกับนมกับน้ำพี่น้องเอ้ย
โดยขอบคุณหลายๆ
โดย ไข่นี่ก็มันเป็นอ่า บำรุงวิตามินว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
โดย
พอได้ช่วยเอ่อ ช่วยกันพี่น้องเอ้ยวิตามิน แล้วก็ช่วยกินอาหารที่บำรุงร่างกายมันก็เซาไว อืมมื้อนี้ไปนวดอยู่บ่ซะเนาะ
มื้อนี้บ่ได้ไปมื้ออื่นก็บ่ได้ไปเพิ่นให้หยุดสองมื้อ
บ่
จ้ะ
อาๆๆหยุดสองมื้อแล้ว บ่ได้ลงเลาะริมคลองบ่
บ่มีผู้ใดพาไป
บ่มีผู้พาไป
รถก็บ่มี
โอ้ยพี่น้องเอ้ย โดยโดยโดยมื้อหน้าบ่เตียงมาแต่เว้นสิพาไปเลาะ บ่าวลาวกับบ่ตูนบ่ได้พาไปเลาะบ่เมื่อวาน
บ่
อ่าคือเห็นมาแต่เว้นอยู่
<laughs> มา
แล้วซื้อหยังมาสู่กิน
มาเพิ่นก็ฟ้าวไป ไปซื้อตำบักแตงมาสู่กิน
บ่ อ๋อ อาๆๆๆๆพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็พาไปเวียกเพิ่นเนาะ
โดย
โดยโดยโดยพี่น้องเอ้ย เอา อ่าเดี๋ยวจั่งว่ากันอ่ามื้อแข่งใกล้ๆแข่งเรือพู้นแหละจะไปเบิ่ง
พอดีแล้วเขาสิตำ
<laughs> เคยไปลิ้นอยู่บ่
เคยไปอยู่
อ่าบุญแข่งเรือสวรรค์นี่ได้
บ่
อ่านเด้อืมไปลิ้นอยู่ไสซั้นน่ะ
<chuckles> บ่ อั่น เคยไปแล่นเทื่อหนึ่งอยู่
อ๋ออยู่ริมโขงนะ
โดย
บ่หมายถึงว่าบุญบุญแข่งเรือนี่นะ
โอ้ เคยไปอยู่
บ่เคย
โดย
อ๋อพี่น้องเอ้ย
เคยเบิ่งแต่อยู่ไทย
อืมบึกจำบึกบึกจำบึกแล้วจักหน่อยนี่
โดย
<laughs> แต่ว่าก็คือว่าแหละพี่น้องเอ้ยเฮาใหญ่แล้วบุบุหรือว่าจั่งใดเนาะ
บ่คิดอยากอันนี้ว่ะ
อาแม่นตั้งแต่ยังน้อยนี่โอ๊ย
แม่น
พ่อแม่บ่พาไปนี่จนสิไห้
ไห้ ทั้งไห้ทั้งร้องเด้
ไห้เลยพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นตั๋วให้เกี่ยวข้าวแล้วก็มั่งหม้อ
<chuckles>
อ่าเพิ่นตั๋วเกี่ยวข้าวเด้อเกี่ยวข้าวเบิดนี่สิพาไปเล่นบุญช่วงเรือว่าซั่นพี่น้องเอ้ยทั้งเกี่ยวทั้งฟาดกลางคืนก็ฟาดเด้อฟาดเอาเด้แต่ก่อนเนาะตีเอาเออ
ฟาดเอาเนาะ ตีเอา
อยากให้มันแล้วพี่น้องเอ้ยบัดฮอดมื้อมันฮอดมื้อมันน่ะก็ตั๋วไปอีกแล้วบัดนี้ <laughs> โอ๊ยว่าซั่นอ่าฝนตกอิหยังน่ะก็ว่าไปดอกพี่น้องเอ้ยรถหลายอิหยังก็เว้าไปดอกมีดอกแนวเพิ่นเว้านะก็เครียดแล้วบัดนี้โอ๊ยไห้แล้วพี่น้องเอ้ยเทื่อก็ได้เพิ่นตั๋วเด้พ่อแม่ตั๋วเนาะเออคือกันบ่
<laughs> โดย แม่ข้อยคือกันล่ะ โอ๊ย เลาตั๋ว
เจ้าเคยเคยโดนตั๋วอีกบ่
โอ๊ย ตลอด เพราะว่าข้อยเป็นคนบ่รู้เดะ
<laughs> อาๆๆๆ
เป็นเด็กน้อยที่ว่าบ่รู้เลยแหละ
อืมเชื่อฟังเพิ่น
แบบบ่ฟังความ แม่น
เออเพิ่นเว้าแนวใดก็ตามเพิ่น
สิ มักไล่ไปนำเพิ่น ใหญ่แล้วเดะ
เออ
จนว่าเป็น จนว่าสิเป็นสาวแล้ว
อ๋อสิบปลายปีแล้วบ่
โดย ยังแล่นไล่นำเพิ่นอยู่
<laughs> เออ
จนใกล้สิได้มาไทยแล้ว
อ๋ออาๆๆพี่น้องเอ้ยเออโดนเบิดเพราะว่าหนึ่งมาก็ปัจจัยหนึ่งก็คืออั่นเพิ่นบ่มีเงินมีคำเนาะคำสิเว้าแล้วแต่ก่อนหั้นนะพี่น้องเอ้ย
โดย โดย
เพิ่นก็แบบว่าอยากอืดๆหน่อยหนึ่งเพราะว่าบ่จำเป็นเพิ่นก็บ่อยากมาปานใดมาแล้วเบิดเงินหลาย
โดย
อืม
เราเป็นเด็กน้อยก็บ่รู้ว่าเพิ่นมีเงินบ่มีหั้นนะ
อืม
มีแต่อยากกินหยังก็
แม่นๆมีแต่อยากไปอย่างเดียว
แม่น
มามาแล้วก็บ่บ่ได้มาซื่อๆเด้อบาดนี้อยากได้พร้อมเด้อบาด
อยากอยากกิน <chuckles>
อ่ายังอยากกินยังอยากได้เสื้อผ้าหยังงามๆก็อยากได้เบิดพี่น้องเอ้ยบาดนี้อ่าก็เลยสาเหตุที่เพิ่นบ่อยากพามาเพิ่นก็ตั๋วพู้นตั๋วพี้เนาะเข้าใจเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ยอ่าอันนี้ก็ใกล้มาแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้ยเนาะอ่าวันที่ยี่สิบแปด
โดย แม่น
ยี่สิบเก้า สามสิบนี่แหละพี่น้องเอ้ยสามสิบ สามสิบเอ็ดแถวๆนี้แหละสามสิบเอ็ดนี่น่าจะเป็นมื้อสุดท้ายบ่ประมาณนี้แหละถ้าบ่เตียงจำบ่ผิด
บุญช่วงเรือนบ่
แม่นช่วงเรือแหละอืมแต่ก็ถ้าไปลิ้นไปหยังก็ไปตั้งแต่มื้อนี้ก็ยังได้พี่น้องเอ้ยเพิ่นมาขายแล้วแหละอยู่ริมคลองตามเลาะตามริมหั้นพี่น้องเอ้ยแต่มื้อเพิ่นแข่งแท้ๆน่ะพู้นแหละอืมยี่สิบเก้า สามสิบพู้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ <coughs> แต่มื้อแท้มันก็โอ๊ยบ่ไหวพี่น้องเอ้ย
คือสิคนหลายคัก
คนหลายทางนู้นน่ะมาถ้าว่าสมมุติว่าไปกลางเว็นนี่อ่าแดดร้อนๆแน่นี่เบ้ยบ่อยากให้เว้าเลยอ่าจนสิเป็นสารวินพู้นแหละอ่ามันจักมีหยังบ่ยาทั้งร้อนแดดแล้วก็ทั้งคนเอะแออัดกันพี่น้องเอ้ย อ่าทั้งพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวแหน่ฝั่งไทยก็อยู่ทางมุกดาหารเพิ่นก็ ข้ามมาเล่นพี่น้องเอ้ยก็หลายบัดนี้จักเป็นไผเป็นยาเลยพี่น้องเอ้ยบัดนี้ม่วนอยู่ ก็ลึกคึกคื้น ผู้ใดว่างก็มาดิ้นนำกันได้เด้อพี่น้องเอ้ยทั้ง เอฟ ซี ทั้งฝั่งไทยเนาะ ข้ามมาดิ้นได้พี่น้องเอ้ย อ่าม่วนอยู่ ก็มีแต่อาหารหลักๆก็ อ่า บั้งข้าวหลาม
แม่น
อ่ากับปิ้งไก่
เพิ่นมักขาย
อ่ามาขายพี่น้องเอ้ยบุญแข่งเรือ
อยู่ลาว
อ่าปีนี้รู้สึกว่าจะมีอาหารไทยมาขายพร้อมบ่เตียงไป ถ่ายคลิปมื้อก่อนนะพี่น้องเออเพิ่นก็มาเปิดบูธขาย แนวกินแนวอยากหลายหลายอย่างอยู่เนาะ อืมก็มาเลาะมาชมเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย <sighs> มื้อนี้ยังบ่มีไผมาเล่นนำมื้อนี้เนาะ
บ่จ้ะ
โดยพี่น้องเอ้ย อ่า ดีขึ้นกว่าเก่าหลายอยู่บ่สนุก
ก็ เหลือแต่มือคือว่า
เหลือแต่มือนี่แหละสำคัญเนาะ
คือแบบ ทุกข์ใจนำมือนี่แหละ
คิดหนักนำมือ
โดย
ตอนนี้หั้นนะ อืม จากครั้งแรกฮอดตอนนี้ สำหรับตัวเจ้าเองนี่ คิดว่ามันดีขึ้นมาจักเปอร์เซ็นต์เว้าแบบแบบตรงๆเลย
ก็คือ
จาก
เปอร์เซ็นต์หวะ
เปอร์เซ็นต์เอาเปอร์เซ็นต์นี่ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่เจ้าให้จักเปอร์เซ็นต์มันดีขึ้นมานี่
แปดสิบ
ประมาณแปดสิบเลย
โดย
ดีขึ้นอะไร
โดย
ก็ยังเหลือยี่สิบเปอร์เซ็นต์ตอนนี้หั้นน่ะ
โดย เพราะว่า
หัวมันก็ดีด้วยซั่นน่ะ
เพราะว่าตอนนั้นน่ะเห็นบ่ย่างก็ฮ้อนบ่อยากได้
อื
ย่างได้อยู่มันหัก
ม
ต้อง คอยไป
อืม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 
แต่ตอนนี้ก็คือ
ตัวนี้แล่นได้
โดยตอนนี้ที่เหลือเหลือแต่มือนี่แหละ
อืม
แต่ก็ยังบ่มั่นใจว่าสิเซาบ่หรือบ่เซา
เอาตัวมือนี่นะเอาตัวมือนี่จักเปอร์เซ็นต์เจ้าคิดว่ามันดีขึ้นมานี่
โดย
ตัวตัวทั้งสะโพกตัวหยังก็
มือนี่ยัง หยิบได้นิดหน่อยคือเก่า
อื
ก็ยังบ่อัน อันนั้นขึ้นยังบ่พัฒนา
ม ก็ยังบ่หลายเปอร์เซ็นต์ปานใดคือดีขึ้นเนาะ
โดย ยังบ่พัฒนาขึ้น
อาๆๆๆๆๆ อืม แต่ว่าส่วนส่วนอื่นนี่เห็นชัดเจน
โดย
เกี่ยวกับสะโพกกับขากับหยังเนาะ
โดย
แต่ยังเหลือตัวตัวมือนี่พี่น้องเอ้ย สงสัยมันจะน่าจะ จะเส้นเอ็นนี่บ่เตียงว่าใช้เวลาอยู่พอสมควรตัวนี้เนาะ
โดย
ต้องต้องต้องบำบัดไปดนหั้นนะพี่น้องเอ้ยปีเป็นสองพู้นจัก อืมก็พังเบิ่งพังเบิ่งพี่น้องเอ้ยถ้ามัน อ่าสุดขีดอีหลีถ้ามันเราโฮมเงินโฮมคำไว้ได้พอส่ำใดส่ำหนึ่งกะหนึ่งก็จั่งจั่งไปตรวจเบิ่งฝั่งไทยเนาะ
โดยก็อยากไปเอกซเรย์เบิ่งอยู่
อืมโดย ตอนนี้ อ่ามีผู้มาช่วยได้ได้จักเดือนจักพันเงินนำเจ้า
ก็ บ่ได้นับ <laughs>
บ่ได้ <laughs> <laughs> คือสิเว้าสิหลายแท้แม่นบ่
บ่ได้ บ่บ่ได้หลายก็คือบ่ได้บ่จื่อนะ
อ๋อ โดยๆๆๆ
คือว่าเตียงให้มาก็เอาเข้ากระเป๋าไว้
อืมอือๆ
นะ แต่ก็มื้อนั้นก็ไปนวดเด้ก็ห้าร้อย
อืม
ไปนวดสองเทื่อพันหนึ่งเนาะ
โดยโดยพังเบิ่งถ้าพี่น้องเอ้ยถ้าอ่ามันบ่สุดบ่เซาบ่อันนั้นอีหลีก็มีแต่ว่าทางบ่เตียงก็อ่าพังเบิ่งถ้าเลาได้อย่างน้อยก็ได้จักหมื่นสองหมื่นเนาะโฮมไว้ก็บ่เตียงสิพาเลาไปไปเอกซเรย์เบิ่งอยู่ฝั่งไทยพี่น้องเอ้ย
โดย โดย
อ่าไปหม้องมันมันพู้นแหละเพิ่นว่าแนวใดก็จั่งว่ากันอ่าแต่ตอนนี้ก็อ่าเอาบวกกับเงินคำเราก็ยังบ่หลวงบ่หลายก็อ่าเซิบๆไปเบิ่งก่อน
โดย
ก็รักษาอยู่นี่ไปเบิ่งก่อนหั้นนะพี่น้องเอ้ย
โดย
อ่าเพราะว่าสิเราสิไปไกลมันก็ต้องเว้าเรื่องเงินเรื่องคำอืมก็พังเบิ่งก่อนจักหน่อยอ่าถ้าว่ามันเอ่อมีมาหาได้พอเงินคำมันพอได้พอนั่นก็อ่าสิพาอ่าไปฝั่งไทยพี่น้องเอ้ยไปกับน้องโมเลยบ่จัก <laughs> เคยเห็นอยู่บ่น้องโมเออบางเทื่อก็ไปนำพู้นแหล้วขอนแก่นพู้นแหล้วพี่น้องเอ้ยอ่าเคยไปเฮ็ดเคยไปจักเทื่ออยู่บ่ขอนแก่นหึ
<laughs> อยู่อยู่ไทยแต่โดนไปทั่วหมดแล้ว
โอ้
โดย
อาๆ
ขอนแก่นนี่
พาสปอร์ตเจ้าก็มีแต่ว่าตอนนั้น
มีแต่ก็บ่ฮู้ว่ามันหมดแล้วว่าว่าให้พ่อมาเตียงเบิ่งได้บ่
อ๋อ อาโอเคได้ๆๆมามาพี่น้องเอ้ย
เบิ่งอายุมัน
อา
นำจักหน่อย
โดยโดยพี่น้องเอ้ย
ไปเบิ่งไอ้
อ่ะพี่น้องเอ้ยมามามาพี่น้องเนาะอ่าลองเบิ่งพี่น้องเอ้ยอ่าเบิดอายุแล้วบ่หรือว่าจั่งใดโอ้เล่มหนาอยู่อาจสิเป็นเล่มสิบปีอันนี้
เล่มสิบปี
สิบปีบ่
โดย
อืมสิบปีนี่ก็น่าจะยังอยู่มั้งเราสแตมป์เดือนต่อเดือนเด้เดือนหนึ่งมาสแตมป์เทื่อหนึ่งอืมแต่ว่าหัวนี่บ่เบิดง่ายดอกแต่ว่าตัวนี้นี่
มองมองจำอะ
อ่าหม้องจ้ำนี่ถ้าว่าเราบ่ได้ไปดูก็บ่เป็นหยัง
โดย
อ่าเดือนสองเดือนเราไปเทื่อหนึ่งหั้นนะมันก็ได้โดนอยู่พี่น้องเอ้ย
โอ้ สมมุติว่าเราไปอยู่ในเดือนหนึ่งจั่งมาซี้นะเนาะก็มันก็หมด
อ่าเที่ยว อ่าๆแม่นแม่นแม่นได้อยู่แต่เที่ยวไปเที่ยวมาเที่ยวไปเที่ยวมานี่ก็ห่วย
โดย
เบิดไวแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ยังได้อยู่
เพราะว่าตอนตอนอยู่อั่นหนองคายได้เป็นแม่ค้า
อ๋อเป็นแม่ค้าหั้น
ก็ โดย
ก็ได้ใกล้บ้านพร้อม
ข้ามไปข้ามมา
ก็ได้ข้ามไปข้ามมาดุ
เป็นแม่ค้าเพราะว่าซื้อของไปซื้อของแล้วเอาข้ามมา
อ๋อ
แล้วก็อันนั้นของหมดก็ข้ามไปเอาอีกอันเดือนหนึ่งน่ะไปตั้งหลายเทื่อเกือบเป็นสิบเทื่อ
อาๆๆๆ อืมโดยโดยพี่น้องเอ้ย
เทื่อ
อ่าเดือนหนึ่งสิบเทื่อมันก็โยพี่น้องเอ้ยเนาะอ่า
โดย
ยังดีแล้วอันที่ว่ามันเป็นเล่มหนาเด้ซุมื้อเฮ็ดแต่ของเจ้าเฮ็ดนี่ตัวรุ่นใหม่แล้วตัวรุ่นเก่าก่อนแต่กี้แต่กี้อีหลีรอนั่น
โดย
อันน่ะ ห้าปีเนาะรุ่นตะกี้นะห้าปีพี่น้องเอ้ย
บัตรประจำตัวก็หมดอายุแล้ว
แน่
เป็นคนเถื่อนแล้ว
ป้า สิไปเฮ็ดใหม่อีกก็ต้องรื้อฟื้นใหม่อีกได้นี่นะ
ก็ ยัง
ต้องรื้อเมื่อสัมมโนพุ่นจักบ่
ตอนนี้ก็มีสำมะโนมีสองเดะ ก็คือตอนอันนี้นะอยู่กับแม่ตู้อยู่เวียง
อ่า
แต่ว่าสำมะโนก็อยู่บ้านนี่ก็มี
อืมห่วย
แล้วแต่ว่าสิไปขึ้น
มันคือมีหลายแท้
แล้วจะว่า
อ่า
อยู่บ้านนี่ก็คือหม้องเกิดเดะ พ่อกับแม่แล้วก็ไปอยู่เวียงแล้วก็แม่ตู้เอาขึ้นกับเลาหั้น
อ่า เอาบ่ได้เอาขึ้นพุ่นพร้อมอีก
เอาขึ้นพู้นเลยหั้นนะ
โอ้พี่น้องเอ้ย
โดยแบบว่ามันยาก
อ่าๆๆ
อั่น ไปมาแล่นไปแล่นมา
อ่าอ่าๆๆก็ได้ขึ้นอยู่ไสก็ได้ดอกซะเนาะเว้านั่นน่ะ
โดย เป็นคนเวียงจันทน์นำแหน่
อืม
เป็นคนสะหวันนะเขตนำแหน่
อืมๆๆสาวนครหลวงพร้อม
โดย
อ่าสาวสะหวันนะเขตพร้อมเอาซั่นน่ะพี่น้องเอ้ยอ่าลูกครึ่งตัวนี่ <laughs> อ่าเวียงจันทน์แน่สวรรค์แน่พี่น้องเอ้ยลูกครึ่งแน่เนาะ
โดย แต่จะอยู่ทางพู้นหลายหลายกว่า
อืมอืมๆๆโอเคโอเคเอาจังว่ากันรวบรวมเงินได้ก่อนพี่น้องเอ้ยอ่าจังจังว่ากันจังสิพาเราไปเนาะไปตรวจเบิ่งพี่น้องเอ้ยแต่ว่ามันมันมันดีมันเซาอยู่นี่แล้วก็แล้วไปหั้นนะพี่น้องถ้าว่ามันบ่ดีบ่เซาก็จังคิดแผนหาจังว่ากันใหม่นะ
โดย แต่เพิ่น เพิ่นเว้ามาว่า อั่น พวก อั่น เพิ่นอยู่ฝั่งไทยหั้น เพิ่นอันนั้นมาว่ามันบ่เซาดอก ต้องไปเอกซเรย์ไปหยังเบิ่งหั้น
อื
นวดนี่บ่เซาดอกเพิ่นว่า
ม อืมคอมเพิ่นคอมเมนต์มาหั้นบ่เพิ่นอ่าเพิ่น
ทั้งคอมเมนต์ทั้ง อั่น
เพิ่นโทรมา
โดยทั้งเป็นเพื่อนในเฟซน่ะเดะ
อ๋อ
ทั้งผู้ใหญ่ใจดีที่เพิ่นช่วยมาทางเฟซ
อาๆๆโดยโดยมันก็มีหลายคนเว้าอันเราก็บ่จักความสิว่าเนาะ
โดย โดย
บางคนก็ว่าแบบนี้แหละอ่าลูกข้อยแบบนี้แหละก็เซาบางคนว่า
มันก็บ่เซา
โอ้ยแบบนี้บ่เซาต้องไปผ่าตัดว่าซั่นนะบางคนก็แบบ
โดย โดย
เราก็จักสิฟังความใดพี่น้องเอ้ย
จ้ะ
อ่าก็ก็มีแต่ว่าพังเบิ่งก่อนแล้วก็ถ้าว่ามันรวบรวมเงินได้อีกเราก็จั่งจั่งไปเอกซเรย์เบิ่งเนาะ
จะไปกวดเบิ่งว่าเพิ่นว่าจั่งใด
แม่นฮะแม่นแม่นแม่นเราก็เอาเบิดทุกทางหั้นแหละพี่น้องเอ้ยจนกว่ามันสิเซาพู้นแหละเนาะ
โดย โดย
อ้ายพี่น้องเอ้ยเอาซั่นในมื้อนี้ก็อ่าเดี๋ยวบ่เตียงสิมอบเงินให้มีผู้ใหญ่ใจดีอยู่ทางฝั่งไทยส่งเงินมาให้คือเก่าพี่น้องเอ้ย สองพัน บาทเนาะเดี๋ยวอันน่ะสิไปเอาน้ำพร้อมมาไว้ให้เรายังเหลือจักแพ็คข้อยซื้อมา
ก็กินขวดเดียว
น้ำหั้นใด
โดย เพราะว่าเขากินอันนี้ให้มันหมดเดะ
โอ้ยกินน้ำเอ่อมันยังกินขวดเดียว
อันนี้ก็
<laughs> เออ
กรองออกจากอันนี้
อืมโดยโดยป้าจะเดี๋ยวค่อยไปเอาอันนี้มาให้กับแป๊บนึง
ให้มันหมดอะนะ เสียดายมัน โดย
เรื่องอะไรเอานมกับอันอ่าน้ำกับไข่พี่น้องเอ้ยมานี่แหละเนาะพี่น้องเนาะนมแล้วก็ไข่พี่น้องเอ้ยแล้วก็น้ำนี่แหละเดี๋ยวนี้ไปส่งแล้วก่อน มาพี่น้องเอ้ยบัดนี้ อ่า น้ำสองแพ็คเนาะเอาไว้พี่น้องเอ้ยก็โดนๆแล้วสิได้ซื้อมาบัดนี้แล้วว่ายังทันได้กินตัวเก่าก็ได้ กับอันนมพี่น้องเอ้ยตัวมีประโยชน์ให้นมดีน่ากับไข่เนาะ
โดยขอบคุณค่ะ
อ่าเจ้าก็กินทุกมื้ออยู่บ่ไข่
โดยกินซุมื้อ
อืมกินโลดมีประโยชน์เนาะพี่น้องเนาะ เอากับผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากเงินมาให้ สองพัน บาทนั่นแหละพี่น้องเอ้ยอยู่ทางฝั่งไทยใหญ่ๆใจดีเฮา พี่น้องเอ้ยก็อ่ะฝากให้สนุ่น
โดยขอบคุณหลายๆ
หากไว้แล้วก็ขอบมกขอบใจขอบบุญขอบคุณเพิ่นเด้อโดยโดยอยู่ทางฝั่งไทยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าพี่น้อง
ขอขอบคุณผู้ใหญ่จ้ะ
โดย มันยากเนาะพี่น้องเนาะมือเราจับบ่ได้ อ่า มันลำบากก็นบข้างเดียวก็ได้ดอกสนุ่นน่ะบ่เป็นหยัง อ่าโดยโดย
ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่เพิ่น ฝากเงินมาให้ค่า หมวดนวดค่าหยังบ่
โดยการรักษาตัวเนาะ
ค่ารักษาตัวโดย
โดย
บางทีก็สิ สะสมไว้เพื่อไป
แม่นไปรักษาอยู่ทางฝั่งไทย
โดยเจ้า
โดยถ้ามันได้ได้ถือว่า
ไปตรวจเบิ่งอยู่ฝั่งไทยเนาะ
โดยโดยพี่น้องเอ้ย
โดยเจ้า ขอขอบคุณหลายๆขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรง ความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มี
โด
เพิ่นเจริญรุ่งเรืองกับการงานเพิ่น
ย
ขอให้สุขภาพเพิ่นแข็งแรงเจ้า
อ่า โดยสาธุ
โดยขอบคุณหลายๆเจ้าโดย
อ่าสู้ๆเด้อสนุ่นเด้อเจ้าก็ได้พี่น้องเอ้ย
โดย
เป็นกำลังใจให้คือเก่า เซาแน่นอนเซาอยู่ดอกแต่ว่ามันอาจจะใช้เวลานี่เนาะ พี่น้องเอ้ย อ่า ไปสบายนี่อย่ามันดึกมันดื่นเจ้าพักผ่อนเดี๋ยวค่อยกลับก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
โดยเจ้า
โดย
โดยขอบคุณหลายเจ้าสวัสดีเจ้า
สู้ๆสนุ่นสบายดีเด้อบัดนี้ โดยพี่น้องเอ้ยมาเสียเอาน้ำเข้าไว้ให้เราก่อน อึ๊บ ไว้นี่ก็ได้เนาะ
โดยวางไว้เลยเดี๋ยวเก็บเอง
โดยพี่น้องเอ้ย เนี่ยมันหนักพี่น้องเอ้ย
โดย
อยู่แล้วหิวเนี่ยอึ๊บ โอเค มาสนุน โดยพี่น้องเอ้ยไปกลับก่อนเด้อบัดนี้เด้อสนุนเด้อโดยโดยโดย พี่น้องเอ้ย
ขอบใจ
โดย <laughs> ไปพี่น้องเอ้ยบ่เตียงก็ขอตัวกลับก่อนบัดนี้เนาะพี่น้องเนาะค่ะมืดตื่นตาคือเก่า พี่น้องเอ้ยอ่ะต้องขอขอบคุญขอบคุณทางใหญ่ๆใจดีอยู่ทาง ฝั่งไทยที่เพิ่นได้ฝากเงินมาให้บ่เตียงเป็นสะพานบุญให้ในมื้อนี้จำนวน สองพัน บาทเนาะก็ขอให้อ้ายจงอยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวง เจ้าให้มาส่ำใดก็ขอให้ไหลกลับคืนหาเจ้าร้อยเท่าพันเท่าสาธุไปก่อนพี่น้องเอ้ยบ๊ายบายมืดแล้วเนาะ